Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟนไอทีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sorial เช่นเคยนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับห้าอันดับมือถือสเปคแรงมากๆนะครับราคาเนี่ยไม่เกิน หกพัน บาทนะครับเล่นเกมลื่นๆและก็แบตอึดด้วยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่มีงบประมาณสัก หกพัน บาทนะครับแล้วก็จะเอาไปเล่นเกมด้วยเนี่ยคลิปนี้ถือว่าห้ามพลาดเลยนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจครับไปกันเลยครับ อันดับที่ห้าครับ realme C หกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของแบรนด์ Realme นั่นเองครับซึ่งรุ่นนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี่เองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของราคาและก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยถือว่าเร้าใจมากๆเลยนะครับเรามาพูดถึงในเรื่องของราคากันดีกว่านะครับคือในเรื่องของราคาเปิดตัวเนี่ยก็อาจจะเกินงบไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ช้าก่อนครับคือตัวนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาประมาณสัก ห้าพันเก้าร้อย นะครับซึ่งราคาต่ำกว่า ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยก็มีขายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องรอในช่วงของโปรโมชั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรุ่นนี้หรือว่าอยากจะซื้อรุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเป็นช่วงๆเอานะครับก็ต้องดูในช่วงของลดราคาด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจมือถือนะครับผมซึ่งในเรื่องของสเปคเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างแรงเลยนะครับผมเป็นตัว Snapdragon รุ่นใหม่ด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับผมส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับจอภาพที่มีขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยนะครับส่วน Android นะครับก็จะใช้เป็นเวอร์ชันสิบสี่ เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับส่วน ซี พี ยู จะใช้เป็น Snapdragon หกแปดห้า นะครับความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับหน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วน ROM ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับกล้องหลังจะให้มาที่ สอง เลนส์ด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอก็สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับเปิดตัวอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าเกิดว่าเป็นราคาที่ขายกันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ อันดับที่สี่ครับ OPPO เอ ห้าแปด ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆของทางแบรนด์ OPPO เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยการดีไซน์ก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอภาพหรือว่าฝาหลังนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้ราคาณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยก็จะมีของแถมมาให้ด้วยนะครับ ผมก็ต้องรอดูนะครับว่าของแถมเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับผม ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับ ในงบประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว OPPO เอ ห้าสิบแปด รุ่นนี้นะครับส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับ ความละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่ Full เอช ดี นั่นเองนะครับ ส่วน Android นะครับ ตัวนี้จะยังใช้เป็นตัว Android สิบสาม อยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ หรือว่า ซี พี ยู เนี่ยก็จะใช้เป็นตัว Helio จี แปดสิบห้า ครับ ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ มีความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่ หก กิก ส่วน ROM ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ กล้องหลังจะให้มาที่ สอง เลนส์ด้วยกันครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ เลยก็จะรองรับการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ อันดับที่สามครับ Xiaomi Redmi 12 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ตามนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของราคาเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทแล้วนะครับ ซึ่งราคาตอนที่เปิดตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณสัก ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเนี่ยตัวนี้ก็เรียกได้ว่าให้มาค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับผมเลยก็ในเรื่องของวัสดุการดีไซน์นะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้พรีเมียมมากๆครับ ก็จะออกแนวแบบว่า clean clean พรีเมียมเบาๆนะครับ ก็จะออกแนวลุคประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับผม ก็ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ Helio จี แปดสิบแปด ครับ ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ มีความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วน ROM ก็อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับสำหรับในส่วนของกล้องหลังนะครับก็จะให้มาที่ สาม เลนส์เลยนะครับก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวก แปด ล้านก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอก็สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับผมกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับในส่วนของแบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับและราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับก็คือ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับราคาล่าสุดนั่นเองครับ อันดับที่สองครับ Infinix Note สามสิบ นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวคุ้มเลยนะครับและก็เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าน่าสนใจที่สุดแล้วนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าสเปคเนี่ยถือว่าแรงที่สุดของวันนี้หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุดของวันนี้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของสเปคและก็ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสวนทางกันเลยนะครับก็ตัวนี้จุดเด่นเนี่ยก็มีหลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจอภาพที่ให้แบบคมชัดสวยงามมากๆเลยก็ในเรื่องของการดีไซน์ที่จะออกแนวหรูหรามากๆเลยนะครับซึ่งการดีไซน์แบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ในเรทประมาณสักหมื่นกว่าๆเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของราคานะครับตัวนี้ราคาปัจจุบันจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับก็ไม่เกิน หกพัน บาทนะครับผมก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับใครที่อยากจะเอาไปเล่นเกมตัวนี้ก็เล่นได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าเล่นเกมได้ค่อนข้างลื่นมากๆนะครับก็สำหรับตัวสเปคเบื้องต้นนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอภาพในขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะครับส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัว Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับก็สำหรับหน่วยความจำนะครับรุ่นนี้จะให้แรมมาที่ แปด กิกส่วนรอมก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับกล้องหลังจะให้มาที่ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับก็คือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวก สอง ล้าน แล้วก็บวกเลนส์ เอ ไอ อีก หนึ่งเลนส์นะครับผม F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยตัวนี้สามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ คิว เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับหรือว่าความละเอียด สอง เค นั่นเองนะครับผมกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับและก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับก็ถือว่าชาร์จเร็วมากๆนะครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่หนึ่งครับ Redmi Note 13 สี่ จี นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับและก็ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างขายดีแหละนะครับของทางแบรนด์ Xiaomi นั่นเองครับซึ่งราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าราคานี้เนี่ยเร้าใจมากๆเลยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้เช่นเคยเลยละกันนะครับ ก็สำหรับตัวจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยก็มีหลายอย่างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจอภาพที่เป็นแบบ AMOLED ด้วยนะครับ และก็ในเรื่องของ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแรงมากๆ และก็ในเรื่องของกล้องนะครับที่ถ่ายรูปออกมาได้สวย แล้วก็ถ่ายวิดีโอก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คุณภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผม ซึ่งราคานี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆนะ ประมาณสัก ห้าพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ ใครที่จะเอาไปเล่นเกมเนี่ย ตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็แน่นอนเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับจอภาพในขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ส่วนทางด้านของ ซี พี ยู ก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon หกแปดห้า นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ ก็ถือว่าให้ความจำมาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องหลังก็จะให้มาที่ สาม เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน และก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ การถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ เลยก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นราคาล่าสุดนะครับผม
It's not a game, it's a rage thing.
โอเคครับทุกคนดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดในเรื่องของเอ่อคำอธิบายนะครับในเรื่องของรูปภาพหรือว่าในเรื่องของเสียงต่างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม